สวัสดีครับ MEW SIGMA Podcast อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ใน อี พี นี้ครับผมนำเนื้อหามาจากคลิปต้นฉบับจากช่อง Vivo ซึ่งเขาได้สรุปหนังสือ You Were Born Rich เมื่อความรวยครับมันเป็นสิทธิ์ของคุณตั้งแต่เกิด นี่เป็นหนังสือที่ถูกเขียนมาอย่างยาวนานหลายสิบปีครับ จากคุณ Bob Proctor ซึ่งผมเองก็กำลังศึกษาอยู่บนเส้นทางที่จะตกผลึกกับความรู้เหล่านี้เช่นกันครับ ในโลกทางประสาทสัมผัส เราถูกโปรแกรมบางอย่างจากสังคมที่ทำให้เราเข้าใจเกี่ยวกับความร่ำรวยเพียงแค่ด้านเดียว อย่างเช่น การมองเห็นไลฟ์สไตล์ที่หรูหรา จำนวนเงินที่อยู่ในบัญชีมหาศาล และวิธีที่เราจะได้มันครับก็คือ การบากบั่นด้วยหยาดเหงื่อ ด้วยแรงกาย หรือการใช้เวลาแลกกับเงิน แต่อย่าได้เข้าใจผิดครับว่ามันคือสิ่งที่ไม่ดี เพราะอย่างที่ผมได้เพิ่งพูดไปว่า มันคือการเข้าใจถึงความร่ำรวยเพียงแค่ด้านเดียวเท่านั้น มันมีอีกด้านหนึ่งครับ ที่ทรงพลังยิ่งกว่า พลังของความร่ำรวยที่มีติดตัวคุณมาตั้งแต่เกิด เรามาเข้าสู่เนื้อหากันครับ เงินเป็นสิ่งที่ถูกเข้าใจผิดมากที่สุด แต่ก็เป็นสิ่งที่ต้องการมากที่สุดในชีวิตของเรา เปรียบเสมือนกับบุคคลลึกลับที่ใครๆก็อยากออกเดท แต่ก็กลัวเกินกว่าจะเข้าใกล้ แต่วันนี้ครับผมจะเปิดเผยความลับเล็กๆน้อยๆให้คุณได้รู้ ว่าคุณนั้นเกิดมาพร้อมกับความสามารถในการสร้างความร่ำรวย ใช่ครับ คุณผู้ฟังทุกคนนั่นเอง คุณทุกคนเลยครับ แต่คำถามคือ แล้วถ้านั่นเป็นเรื่องจริง ทำไมทุกคนถึงไม่แทบเกลือกกลิ้งไปด้วยความมั่งคั่งเลยหรือ อะไรคือความเชื่อมโยงที่ขาดหายไประหว่างตัวคุณ กับชีวิตในฝันของคุณ ในวันนี้ครับ เราจะมาดำดิ่งสู่แนวคิดที่แหวกแนวจากหนังสือ You Were Born Rich เล่มนี้กันครับ เราจะมาสำรวจพลังธรรมชาติที่มีอยู่ในตัวคุณ ไม่ใช่แค่การปรารถนาในความมั่งคั่ง แต่ยังสั่งการและดึงดูดมันได้อีกด้วย เรามาเริ่มต้นที่ประการแรกกันครับ คุณนั้นร่ำรวยกว่าที่คุณคิด ให้ลองหยุดคิดครับ และใช้เวลาสักครู่มองไปรอบๆ คุณเห็นอะไรครับ โอกาสอะไรในชีวิตที่พลาดไป ตัวเลขในบัญชีธนาคารที่ไม่สะท้อนกับคุณค่าของคุณ ความเป็นจริงที่ยังไม่สอดคล้องกับชีวิตในฝัน จะเป็นอย่างไรครับ ถ้าผมบอกว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้น ภาพลวงตาที่คุณเชื่ออย่างสุดใจ คุณเองที่เชื่อว่าตัวตนของคุณนั้นมีอยู่จริง ถ้าอย่างนั้นครับ แล้วอะไรคือความหมายของการที่คุณนั้นเกิดมาพร้อมกับความรวย ความหมายของมันครับ คือการที่คุณเกิดมาพร้อมกับจิตใจที่มีความอุดมสมบูรณ์ตั้งแต่แรกเกิด มันมีมูลค่ามากกว่าห้องนิรภัยทองคำทั้งโลกรวมกันอีกครับ แต่วันนี้ในตอนนี้คุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ในเงาของคุณสมบัติที่แท้จริงที่คุณมีครับ เหตุผลเป็นเพราะว่าคุณถูกภาพลวงตาของความยากจน จากโลกที่คุณกำลังมองเห็นมันผ่านสายตา ว่าคุณนั้นมีไม่เพียงพอ ฉะนั้นครับเราจะมาทำความเข้าใจกับ เหตุการณ์ปัจจุบันของเรากันครับ มันมีจุดเริ่มต้นมาจากความคิดของเรา ความคิดของเราครับคือเข็มทิศที่สามารถนำทางเราออกจากภาพลวงตานี้ และนำไปสู่ความเป็นจริงที่เต็มไปด้วยโอกาส ความมั่งคั่ง และความสำเร็จได้ครับ แต่การที่จะทำเช่นนั้นครับ คุณจะต้องทำลายอุปสรรคทางจิตใจที่ฉุดรั้งคุณไว้ก่อน ครั้งหนึ่งครับคุณครูของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ได้ตีตราเขาว่า เขาเป็นคนที่ช้าและพิการทางจิตใจ แต่เขากลับกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความฉลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจนถึงปัจจุบันนี้ครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณแก่ไป ผู้พันเซนเดอร์ผู้ก่อตั้ง เค เอฟ ซี ครับ ก่อตั้งเมื่อตอนอายุ หกสิบห้า ปี ถ้าคุณคิดว่าคุณยากจนเกินไป โอปราห์วินฟรีครับ เกิดมาในความยากจนที่สุด และเขาได้กลายเป็นเศรษฐีพันล้าน เมื่อเราได้ยินตัวอย่างเรื่องราวเช่นนี้ครับ ในวันที่เรานั้นยังไม่ได้ปรับ mindset เราจะตั้งคำถามที่ตีตัวออกห่างจากความมหัศจรรย์เหล่านั้นทันที เพื่อให้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพื่อที่มันจะได้เป็นเหตุผลรองรับของความไม่พยายามจะเผชิญกับความท้าทาย หรือแม้แต่จะตั้งคำถามถึงความปรารถนาที่แท้จริงของตัวเอง ฉะนั้นในวันนี้ครับ เราจะมาทำลายภาพลวงตา และปลดล็อกขุมพลังแห่งความมั่งคั่งในใจคุณกัน เราจะดำดิ่งสู่แหล่งกักเก็บศักยภาพของคุณที่ยังไม่ได้ใช้ เพื่อปลดปล่อยกับความมั่งคั่งที่ติดตัวคุณมาแต่เกิด ปลดโซ่แห่งข้อจำกัดทั้งหมดที่คุณได้กำหนดไว้ มาข้อที่สองครับ จิตสำนึกแห่งความเจริญรุ่งเรือง คุณคิดว่ามีคนกี่เปอร์เซ็นต์ครับที่บรรลุความมั่งคั่งที่แท้จริง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ความจริงนั้นอาจทำให้คุณตกใจมากครับ เพราะนั่นมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกที่ได้รับสถานะเป็นเศรษฐี ย้ำครับว่านี่เป็นการนับในรูปแบบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แต่ส่วนตัวผมครับ ก็ปรารถนาให้มีมากขึ้นไปเรื่อยๆ รวมถึงคุณผู้ฟังทุกคนและตัวผมเอง ที่ในวันหนึ่งครับ เราจะได้รับสถานะเช่นนั้นอย่างแน่นอนครับ ในตอนนี้ซึ่งหมายความว่า เก้าสิบเก้า คนจาก หนึ่งร้อย คนยังไม่ค้นพบความมั่งคั่ง และปล่อยให้ตัวเองได้จมลงอยู่ครับ และตัวเลขเหล่านี้ครับ มันไม่ใช่แค่ตัวเลข มันคือโศกนาฏกรรม เนื่องจากมันเป็นเหมือนทะเลแห่งศักยภาพที่ยังไม่ถูกใช้ ความฝันได้ถูกเลื่อนออกไป และใช้ชีวิตอย่างสิ้นหวังเงียบๆ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับ ทำไมคนจำนวนมากถึงพลาดเป้า คำตอบนั้นไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่มันเกี่ยวกับความคิด ความเชื่อ ที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่นที่ขาดจิตสำนึกของความมุ่งมั่น ในความเจริญรุ่งเรืองครับ คุณจะเห็นได้ว่าคนรวยนั้นไม่เพียงแต่จะสืบทอดแค่เงินทอง ทรัพย์สิน แต่พวกเขายังสืบทอดวิธีคิด วิธีทางแห่งความสำเร็จที่ต้องผ่านการทดลองและทดสอบมาก่อน ในตอนนี้คุณอาจกำลังคิดว่า ฉันไม่ได้เกิดมาในความมั่งคั่ง ฉันโชคไม่ดี ข่าวดีครับ จิตสำนึกของความเจริญรุ่งเรืองนั้น มันเป็นกรอบความคิดที่คุณสามารถนำมาใช้ได้ที่นี่ตอนนี้เลย คุณจะสามารถทำลายวงจรกรอบความคิด แม่พิมพ์แห่งความขาดแคลนของคุณได้ เรื่องของการทำเงินครับ ไม่ใช่พรสวรรค์ที่คุณเกิดมาพร้อมกับมัน มันเป็นทักษะที่คุณพัฒนาได้ไม่มีวันจบ เช่นเดียวกับการเล่นเปียโนหรือขี่จักรยาน คุณสามารถเรียนรู้ศิลปะแห่งการสร้างความมั่งคั่งได้ แต่นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดครับ พวกเขาได้มุ่งเน้นไปสิ่งที่ผิวเผิน เช่นตลาดหุ้น อสังหาริมทรัพย์ หรืองานเสริมฉบับเร่งด่วน แต่อย่าเข้าใจผิดครับว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือไม่ควร มันเป็นสิ่งที่สำคัญต่อสังคมเช่นกันครับ แต่เพียงแค่มันไม่ใช่สาเหตุของความมั่งคั่งที่แท้จริง สาเหตุนั้นมันลึกลงไประดับทัศนคติของคุณ นิสัยของคุณ กระบวนการตัดสินใจของคุณ ทั้งหมดนี้คือสถาปัตยกรรมที่กำลังออกแบบโชคชะตาของคุณอย่างชัดเจนครับ คุณสามารถมีกลยุทธ์การลงทุนที่ยอดเยี่ยมทั้งหมดในโลกได้ แต่ถ้ากรอบความคิดของคุณครับ ติดอยู่ในความขาดแคลน คุณจะได้พบกับการต่อสู้กับความพ่ายแพ้ และจะไม่มีการก้าวไปข้างหน้า และนั่นครับจะทำให้คุณเป็นส่วนหนึ่งของคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดไป จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าคุณจะคว้าช่วงเวลานี้ สร้างสติแห่งความเจริญรุ่งเรืองมาปรับใช้ และยกระดับตัวเองขึ้นสู่ระดับสูงสุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คำตอบเป็นภาพในใจของคุณที่แล่นขึ้นมาในตอนนี้แล้วครับ มาที่ข้อที่สามครับ ความรวยเป็นหน้าที่ของคุณ การอยู่แบบยากจนนั้นเป็นบาป ในหัวข้อนี้ครับ เราจะมาท้าทายความเชื่อที่ฝังแน่นบางอย่าง ที่คุณอาจยึดติดไว้อยู่ในใจครับ พวกเราอาจเคยได้ยินกันว่า เงินเป็นรากเหง้าแห่งความชั่วร้าย แล้วถ้าผมบอกว่าคำพูดโบราณนี้ครับ มันถูกตีความอย่างผิดมหันต์ และมันทำให้เรานั้นถูกปลูกฝังเงื่อนไข อย่างเช่น การอยากมั่งคั่ง มันเป็นความโลภ หรือสิ่งเลวร้ายผิดศีลธรรม แต่ผมจะบอกกับคุณตรงๆครับว่า การยอมรับและอยู่กับความยากจนนั้นเป็นบาปจริงๆมากกว่า ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับ การแสวงหาความมั่งคั่งที่แท้จริง มันไม่ใช่แค่เป้าหมายส่วนตัวครับ มันเป็นหน้าที่ทางศีลธรรม และความสวยงามต่อตัวคุณเอง ครอบครัว และสังคมของคุณ ลองไตร่ตรองตามผมนะครับ ความยากจนจะเป็นสิ่งดีงามได้อย่างไร ถ้าทุกวินาทีที่ลืมตาตื่น สิ่งที่เราคิดถึงมากที่สุดคือการได้รับผลประโยชน์ของตัวเองเพียงผู้เดียว และพร้อมจะกล่าวโทษเมื่อผลประโยชน์นั้นไม่เกิดขึ้น และความปรารถนาที่จะมั่งคั่งร่ำรวย จะเป็นสิ่งชั่วร้ายได้อย่างไร ถ้าเส้นทางของมันมีเงื่อนไขที่พร้อมจะประดิษฐ์คุณค่า ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตหรือมอบความสะดวกสบายให้กับผู้คนจำนวนมาก ที่ผู้คนนั้นพร้อมจะเห็นคุณค่า และมอบคืนให้เป็นตัวเงิน และที่มาพร้อมกับการแบกรับความเสี่ยง ที่มีเพียงเราคนเดียวเท่านั้นที่ต้องรับผิดชอบ จากที่ผมพูดตรงนี้ครับ จะเห็นได้ว่า ระดับจิตใจของทั้งสองฝั่งนั้น อยู่คนละระดับอย่างสิ้นเชิง อย่าได้เห็นความดีความงามในโลกที่ขาดแคลน และไม่มีสิ่งใดเลวร้ายครับในโลกของความมั่งคั่ง ตรงนี้ผมจะเสริมให้ครับว่า ความเลวร้ายจะเกิดขึ้นในความปรารถนาที่จะร่ำรวยก็ต่อเมื่อ คุณพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อได้เงิน โดยไม่คำนึงถึงศีลธรรมและผู้อื่น ความปรารถนาเช่นนั้นจะมาจากจิตใจที่ขาดแคลนอยู่ดีครับ และผมจึงมั่นใจได้ว่า นี่คือความหมายของประโยคที่ว่าเงินเป็นรากเหง้าแห่งความชั่วร้าย ฉะนั้นขอให้สร้างจิตใจที่เป็นผู้ให้ และกฎของการให้และการได้รับ มันจะเป็นไปตามธรรมชาติอย่างแน่นอนครับ มาที่ข้อที่สี่ครับ กับดักของภาพที่คุณมองตัวเอง ลองหลับตาแล้วนึกภาพตัวเองว่า คุณเห็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ มีคู่รัก เป็นนักเดินทางท่องโลก หรือเห็นคนที่ติดอยู่กับความสิ้นหวังและจมอยู่กับความเสียใจครับ แล้วขอให้คุณทบทวนว่า ภาพที่คุณเห็นนั้นคือภาพที่คุณมองตัวเองจริงๆ ผมอยากให้คุณตระหนักครับว่า มันกำลังกำหนดทุกแง่มุมของชีวิตของคุณอยู่ มันกำลังกำหนดขอบเขตของความสามารถในแต่ละด้านที่คุณมี ถ้าคุณมองตัวเองแล้วเห็นแต่ความล้มเหลว คุณกำลังวางรากฐานให้กับชีวิตแห่งความผิดหวังอยู่ครับ แต่ถ้าคุณเห็นตัวเองว่าเป็นผู้ชนะ เป็นคนที่เกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จ คุณแทบจะเดินพูดและหายใจเป็นความสำเร็จ จนกระทั่งมันกลายเป็นความจริง แน่นอนครับว่ามันฟังดูดีเยี่ยม แต่เราจะเปลี่ยนภาพในหัวของตัวเองให้ดีได้อย่างไร คุณต้องเริ่มต้นด้วยการมีสติครับ การตระหนักรู้ถึงความเชื่อที่จำกัด ซึ่งหล่อหลอมภาพลักษณ์ปัจจุบันของคุณเอง หากคุณยังยึดติดอยู่กับอดีตที่ล้มเหลว หรือรับฟังคนที่สงสัยในตัวคุณ ให้รีบตัดทิ้งครับ หรือเดินออกมาจากสิ่งเหล่านั้น จากนั้นยืนยันความคิดที่ทำให้คุณรู้สึกมีพลังด้านบวก เรื่องราวความสำเร็จและเสริมพลังความเชื่อ ยิ่งคุณป้อนความคิดของคุณด้วยความสำเร็จมากเท่าไหร่ ภาพลักษณ์ของคุณก็จะยิ่งเปลี่ยนไปมากขึ้นครับ และวิธีที่ทรงพลังอันสุดท้ายคือการเริ่มต้นเป็นคนคนนั้น ตัวคุณในเวอร์ชันที่สำเร็จ พูด เดิน ลงมือทำเฉกเช่นนั้น เช่นเดียวกับตัวคุณที่ได้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว มาในข้อที่ห้าครับ จงเห็นมันในจิตของคุณ คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่านักกีฬาชั้นนำทำลายสถิติได้อย่างไร หรือวิธีที่ ซี อี โอ ชั้นนำดูเหมือนจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง นี่ไม่ใช่แค่พรสวรรค์หรือโชคเท่านั้นครับ พวกเขาได้ควบคุมพลังแห่งการมองเห็นภาพในใจ หรือการจินตนาการล่วงหน้า นี่ไม่ใช่แนวคิดลึกลับหรือไสยศาสตร์ปาฏิหาริย์แต่อย่างใด แต่เป็นเทคนิคที่ แต่เป็นเทคนิคที่ได้รับการสนับสนุนจากประสาทวิทยาศาสตร์ และเป็นหลักการที่ถูกใช้โดยผู้ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกครับ เมื่อคุณจินตนาการได้อย่างเต็มตาว่า คุณได้บรรลุเป้าหมาย สมองของคุณครับ จะเริ่มยิงเซลล์ประสาทแบบเดียวกัน เพื่อให้สมองทำงานเหมือนกับว่า คุณได้อยู่กับความสำเร็จจริงๆแล้ว คุณกำลังฝึกสมองให้เชื่อว่า คุณสามารถบรรลุความสำเร็จนั้นได้ แต่ตรงนี้ครับคือจุดที่ผู้คนส่วนใหญ่เข้าใจผิด การสร้างภาพในจินตนาการไม่ใช่การทดแทนการลงมือทำ มันไม่ใช่เป็นการฝันกลางวัน จินตนาการถึงชีวิตที่หรูหรา ความสำเร็จที่มากล้น แล้วกลับไปดู Netflix โดยไม่ลงมือทำสิ่งใด ซึ่งการจินตนาการนี้มันจึงจำเป็นจะต้องควบคู่ไปกับการลงมือทำครับ ซึ่งในส่วนของจินตนาการครับ มันจะปลูกฝังความเชื่อให้กับคุณระหว่างลงมือทำ และต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ ดังนั้นคุณจะใช้เครื่องมือนี้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไร อย่างแรกครับ คุณต้องเฉพาะเจาะจงกับสิ่งที่คุณจินตนาการ ไม่ใช่แค่เห็นว่าตัวเองประสบความสำเร็จ ในการสร้างภาพครับควรเจาะจงถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆทั้งหมดที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นความจริง และทำให้มันเป็นการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวันครับ นี่เป็นกุญแจสำคัญครับ ยิ่งคุณเห็นภาพมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งเสริมกำลังให้กับเป้าหมายของคุณมากขึ้นเท่านั้น ฝึกซ้อมภาพในจิตทุกวัน และลงมือทำจากความรู้สึกนั้น จนกระทั่งคุณได้พบกับภาพความฝันที่เป็นจริงอย่างแน่นอน มาที่ข้อที่หกครับ คลื่นความถี่ของเงิน ลองจินตนาการครับว่า จิตใจของคุณเป็นเหมือนคลื่นวิทยุที่ส่งและรับสัญญาณอยู่ตลอดเวลา แล้วถ้าผมบอกคุณว่ามันมีความถี่เฉพาะสำหรับความมั่งคั่งอยู่ เมื่อคุณปรับเข้าไปแล้ว สามารถดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตของคุณได้อย่างแท้จริง มันอาจจะฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ครับ แต่มันคือความจริงทางวิทยาศาสตร์ ตามที่คุณเห็นครับว่า ความคิดและอารมณ์ของคุณไม่ใช่แค่นามธรรม มันยังอยู่บนรากฐานของแนวคิดของสิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดเข้าหากัน ในขณะเดียวกันครับ ถ้าในปัจจุบันคุณรู้สึกขาดแคลน แน่นอนครับว่าความขาดแคลนจะถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิต แต่ถ้าคุณปรับความถี่ของความอุดมสมบูรณ์ คุณจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง มันคือจิตวิทยาครับ ที่อธิบายได้ว่า การที่คุณอยู่ในความรู้สึกอุดมสมบูรณ์ ร่างกายของคุณพร้อมจะลงมือทำบางอย่าง หรือหาวิธีทางไปสู่ผลลัพธ์เหล่านั้นโดยธรรมชาติครับ ถึงเวลาแล้วครับที่คุณต้องตัดสินใจ ใช้ศักยภาพทั้งหกข้อนี้ ความร่ำรวยด้วยพรสวรรค์ที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่เกิด ขอให้จำไว้ครับว่า การสร้างความร่ำรวยไม่ใช่เรื่องของการที่คุณต้องคอยรับมือกับสิ่งที่กระทบจากโลกภายนอก แต่มันเป็นเกมของการสร้างภาพในใจ และรู้สึกถึงความเป็นจริงของมันอยู่ตลอดเวลา มันคือเกมของโลกภายในทั้งหมดครับ และนี่คือเนื้อหาทั้งหมดครับที่ผมนำมาแปลให้คุณฟังในวันนี้ครับ ผมเป็นกำลังใจให้ครับในการปลดล็อกอำนาจที่ทรงพลังนี้ ค่อยๆฝึกฝนครับ จนถึงวันหนึ่งคุณผู้ฟังจะสามารถควบคุมมันได้จริง และสามารถเสกทุกอย่างได้ที่ต้องการ ขอบคุณนะครับที่ฟังจนจบ สามารถติชมวิจารณ์คลิปผมได้ครับ จะปรับปรุงให้เพื่อคุณผู้ฟังนะครับ ไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ